วัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูข้าวแต๋นน้ำแตงโมค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำแตงโมมาไซ้เม็ดออกค่ะ หลังจากนั้นขยำให้น้ำมันออกมาค่ะ จะแยกเนื้อแล้วก็เอาแต่น้ำนะคะ จากนี้นะคะ เอาข้าวเหนียวที่เตรียมมาไปคลุกกับน้ำแตงโมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นแรปปิดไว้รอข้าวเหนียวและน้ำแตงโมซึมเข้าด้วยกันค่ะ จากนั้นปั้นเป็นกลมๆค่ะ จากนั้นนำข้าวแต๋นมาตากแดดให้แห้งค่ะ หลังจากแห้งเสร็จแล้วนำไปทอดได้เลยค่ะ อนุญาตข้ามขั้นมาที่การเคี่ยวน้ำตาลอ้อยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ หลังจากเคี่ยวน้ำตาลเสร็จแล้วนำมาราดกับข้าวแต๋นที่เตรียมไว้เสร็จแล้วค่ะ